เป็นหูฟังที่เล่นเกมเสียงโคตรสมจริง จุดเด่น สาม ข้อของ AIWA AT-X แปดสิบ พี ANC ชื่อยาวขออ่านหน่อย หนึ่ง. Stage กว้าง ฟังแล้วไม่อึดอัดเลยครับ สอง. รายละเอียดเสียงดีมีมิติ ตอนเล่นเกมเสียงปืนเสียงเท้าเหมือนเสียงจริง ๆ เลยอะ สาม. โหมด ANC ตัดเสียงเงียบดี แบบพอดีพอดีไม่ได้รู้สึกหูอื้อ สี่. อันนี้งงจริงครับ พูดโทรศัพท์เสียงไม่ขาดเลย เสียงรอบข้างดัง ๆ ก็ไม่ขาดครับ แล้วข้อเสียล่ะ หูฟังดูอ้วนๆนิดนึงนะครับ ใครหูเล็กใส่นานๆอาจจะเจ็บ สอง. เวลากดค้างเปลี่ยนโหมดเนี่ย มันไม่มีเสียงติ๊ดบอกนะว่าเราปล่อยได้หรือยัง ก็ต้องนับเอาเอง หนึ่ง อ๋อ เปลี่ยนโหมดแล้ว สาม เบสกระแทกมันครับ แต่ว่าลูกไม่ใหญ่ ใครที่ชอบเบสแน่นเลยอะไปดูตัวอื่นดีกว่า แต่ใครชอบเสียงชัดๆ อย่าเพิ่งไปนะ สรุปรุ่นนี้นะครับเหมาะกับคนที่อยากได้หูฟังรายละเอียดเสียงดีๆ ชัดๆ เล่นเกมยิงปืนแบบเสียงสมจริง ฟังก์ชันครบทำได้ทุกอย่างในระดับที่ดีเลย ตัวนี้เหมาะมากครับ AIWA AT-X แปดสิบ พี ANC เฮ้ยจำชื่อได้แล้ว